สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับกล้อง Fujica นะครับ auto 5 นะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง Compact นะครับ แบบกะระยะนะครับ ก็คือ เวลาเราจะถ่ายนะครับ เราก็ สมมติว่าเราจะถ่ายเพื่อนนะครับที่ ระยะ 0.9 นะครับ ก็คือถ่ายใกล้สุดของกล้องตัวนี้นะครับ ก็ประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ แล้วก็หมุนมาที่ 0.9 ก่อนนะครับ แล้วเราก็กดถ่ายนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะถ่ายวิวนะครับ แล้วก็วิวไกลๆภูเขาอะไรอย่างนี้ เราก็หมุนไปที่ Infinity นะครับ แล้วเราก็กดถ่ายนะครับ ก็กะระยะตามระยะที่วัตถุที่เราถ่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปดู body โดยรวมเลยนะครับ สภาพก็ ยังสวยเลยนะครับ body ก็ใหม่นะครับ อาจจะมีริ้วรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่มี แตกหักนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ กล้องตัวนี้ Serial Number ของกล้องตัวนี้นะครับก็คือ 9103029 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ถ่านนะครับ แล้วก็รีวิวให้ดูนะครับ การใช้งานนะครับเบื้องต้นนะครับ ถ่านที่ใช้นะครับก็จะเป็นถ่าน 2A นะครับ แนะนำให้ใช้ถ่านอัลคาไลน์นะครับ ก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ ตามเซเว่นนะครับ ตำหนิของกล้องที่แจ้งไปนะครับ ก็คือ เลนส์นะครับจะมี รานะครับเป็นจุดๆๆๆนะครับ ตาม ภาพที่ผมได้ถ่ายลงไว้นะครับ แล้วก็ของแถมก็จะมี ฝาปิดหน้าเลนส์นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีสายคล้องคอนะครับ ก็ การใส่ถ่านก็เปิดนะครับ เปิดรังถ่านออกก็สะอาดดีนะครับ กล้องก็ทำงานเต็มระบบนะครับ เพียงแต่ว่า เลนส์นั้นมีรานะครับ เป็นจุดๆ แต่ว่า ผมก็ยังไม่ลองทดสอบ และเอาฟิล์มนำไปล้างดูนะครับ ว่า มันมีผลต่อภาพหรืออย่างไรหรือไม่นะครับ ก็บางทีราก็อาจไม่มีผลนะครับ หรืออาจมีผลก็ได้นะครับ ถ้า มันไม่หนามากนะครับ มันก็ ไม่มีผลครับ ก็พอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบระบบกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชไว้นะครับ ให้กล้องได้ชาร์จแฟลชนะครับ จะได้ยินเสียง ชาร์จแฟลชนะครับ ดังวีดนะครับ เวลาเราชาร์จแฟลชนะครับ ห้องฟิล์มนะครับก็สะอาดดีนะครับ เบื้องต้นก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ฟิล์มที่ผมใช้วันนี้ก็เป็น IOS 100 นะครับ ก็หันหัวลงครับใส่เข้าไปครับ สอดเข้าไปในช่องนะครับ ตามลูกศรที่เขาบอกนะครับ ให้มันลง หนามเตยได้นะครับ แล้วเราก็ปิดฝาหลังลงนะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดกล้องนะครับ ไปที่คำว่า run นะครับ ตัวเลขนะฟิล์มก็จะขึ้นมาเลข1นะครับ ก็แสดงว่า ฟิล์มนั้นได้เข้า โหลดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ เป็นไฟที่แสดงว่า แฟลชนั้นได้ชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ ครับแฟลชก็ยิงออกปกตินะครับ ถ้าเราจะถ่ายแฟลชอีกเราก็รอแฟลชชาร์จนะครับ ครับ ถ้าขึ้นสีเขียวนี้ก็คือชาร์จติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ครับ ก็การทำงานของกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรีไวล์ฟิล์มนะครับ แบบว่า เวลาเราจะกรอฟิล์มกลับนะครับ ถ้าตัวนี้ล็อกไว้มันก็จะกดถ่ายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดแฟลชไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเปลืองถ่านนะครับ ถ้าเราจะถ่ายครับ แล้วเลื่อนมาที่ run นะครับ แล้วก็มองในช่องมองนะครับ แล้วก็ สมมติว่าเราจะถ่ายเพื่อนที่ 0.9 นะครับ แบบเวลานั่งกินข้าวฝั่งตรงข้ามกันนี้ก็น่าจะได้นะครับ ในระยะ 0.9 นะครับ แล้วก็เล็งไปที่เพื่อนครับ แล้วก็กดชัตเตอร์ครับ เพียงเท่านี้นะครับ การถ่าย ส่วนตัวไฟนี้ก็จะเป็นไฟที่กระพริบว่าฟิล์มนั้นได้เลื่อน ผ่าน จากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งนี้นะครับ ก็กะระยะนะครับ หมุนระยะนะครับ ตามที่เรา สิ่งที่เราจะโฟกัสนะครับ แล้วเราก็กดถ่ายนะครับ การทำงานของกล้องนะครับ ก็ใช้ งานง่ายนะครับ แต่ผมจะลองถ่ายไปเรื่อยครับ ครับ ตัวเลขนับฟิล์มก็เดินปกตินะครับ ช่องมองก็สะอาดดีนะครับ ตำหนิก็มีที่เดียวแหละครับที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็คือเลนนะครับ เมฆสวยนะครับ อาจจะส่งผลหรือไม่ส่งผลก็ได้ครับ ลองเอาไปทดสอบดูนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นตั้งเวลาถ่ายครับ เวลาเราจะถ่ายตั้งเวลาถ่ายแล้วก็ ดึงก้านลงมานะครับ ให้สุดนะครับ แล้วก็กดถ่ายนะครับ กล้องก็จะนับเวลาถอยหลังนะครับ ประมาณ 10 วินาทีนะครับ นะครับ แล้วกล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ก็รออันนี้ เด้งขึ้นมานะครับ แล้วเราค่อยกดถ่ายรูปต่อไปปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะตั้งเวลาถ่าย นะครับ ฟิล์มตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มตัดนะครับ ก็จะได้ภาพที่น้อยกว่าปกตินะครับ นะครับ ถ้ามัน ถ่ายหมดม้วนแล้วนะครับ ฟิล์มมันก็จะกดไปต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ไฟสีแดงนี้จะขึ้นค้างไว้นะครับ ก็ให้ทำการนะครับ รีไวล์ฟิล์มนะครับ ก็คือ ดันตัวนี้ลงมานะครับ 1 ล็อก แล้วก็มาอยู่ที่สีเหลืองครับ นะครับ แล้วกล้องก็จะรีไวล์ฟิล์มกลับนะครับ แล้วก็เราก็กดตรงนี้เลยครับ กด สีเหลืองๆครับ หมุนไปตรงขีดสีเหลืองแล้วเราก็กดตรงนี้ครับ นะครับ กล้องก็จะรีไวล์ฟิล์มกลับนะครับ กดค้างไว้นะครับ ก็รอ ตัวเลขนับฟิล์มนะครับ ก็จะหมุน ไปเรื่อยครับ หมุนกลับไปเรื่อยครับ นะครับ แล้วก็ดูสังเกตที่ตัวเลขนับฟิล์มนะครับ ก็จะหมุนไปเรื่อยครับ แล้วก็จะได้ยินเสียงฟิล์ม หลุดออกจากกักนะครับ มันจะดังแก๊กนะครับ แล้วก็ไฟตัวนี้จะดับไปนะครับ ก็คือไม่มีฟิล์มที่จะผ่านมาทางนี้ครับ ไฟมันก็จะดับ ประมาณนี้ครับ ฟิล์มก็จะเข้าไปอยู่ในกักเรียบร้อย แล้วก็ ดันตัวนี้มาอยู่ที่ล็อกไว้นะครับ แล้วก็เปิดฝาหลังนะครับ ครับ ฟิล์มก็ได้เข้าไปอยู่ในกักเรียบร้อยนะครับ ก็ นำฟิล์มออกมานะครับ แล้วก็ ไปส่งล้างนะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ปิดฝาหลังเข้าแล้วก็ดันตัวนี้เข้าด้วยครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้กล้องนานๆนะครับ ก็แนะนำให้ถอด ถ่านออกนะครับ ก็ กล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าอยากดูรูปภาพนะครับ เพิ่มเติม ที่เพื่อนๆได้ถ่ายกันไว้นะครับ ก็สามารถดูได้ใน Instagram นะครับ หรือว่า ในกลุ่มคนรักกล้องฟิล์มใน Facebook นะครับ ก็จะมี เพื่อนๆได้รีวิวและถ่ายรูปไว้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปในช่องค้นหาเลยนะครับ ส่วนการรีวิวกล้องตัวนี้ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ก็ สามารถนะครับเข้าไปดูใน YouTube เพิ่มเติมได้นะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับ ได้ทำการรีวิวไว้นะครับ ส่วนผมก็ขอจบการรีวิวกล้องตัวนี้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ